สวัสดีค่ะ มาพบกับแนวทางฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP ของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เจ๊ฟองเบียร์ก็ให้วิ่งรูดมาที่สองนะคะ ส่วนสองตัวเจาะให้มาที่ สองหก สองเจ็ด สองเก้า นะคะ ส่วนตัวเน้นตัวอัดให้มาที่ สองแปด สามตัวให้มาที่ ห้าสองแปด นะคะ แล้วก็ สามสองห้า กับ สี่สองเจ็ด นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ